สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารายงานความคืบหน้าครับ วันนี้ เราได้เจอปัญหาแล้วครับ คือวันนี้ผมได้ต่อ แหล่งจ่ายไฟผิดครับ ผมมันใช้ไฟห้าโวลต์แต่ผม ดันไปจ่ายเข้าไปสิบสองโวลต์ที่ วี เอส กับ วี เอส นะครับ ซึ่ง วี เอส นี้มันคือมัน เรียกว่า โวลต์ของ servo นะครับ คือแรงดันที่ไปเลี้ยงไฟ servo นะครับคือห้าโวลต์ แต่คือห้าโวลต์แต่ผมจ่ายไปสิบสองโวลต์ทำให้บอร์ดมันไหม้ภายในตัว มันก็เลยพัง ไม่สามารถเอาไป ควบคุมมอเตอร์ servo ได้นะครับ ส่วนข้างบน VMAX กับ วี จี เอ็น ก็ยัง โอเคอยู่นะครับ แต่ว่า สำหรับผมคิดว่าถ้าเอาไปใช้มันดีไหม ผมแนะนำว่าซื้อใหม่ดีกว่า เดี๋ยว สัปดาห์ ต่อไปผมว่าผมจะซื้อ ตัวใหม่มา ทดแทนอีกทีครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต่อจากวันเมื่อวานนะครับ ที่บอร์ด มอเตอร์ ได้ทำเผาไปนะครับ ไอตัวนี้มันก็ความสามารถพิเศษของมันก็คือ มันสามารถควบคุมมอเตอร์ ดี ซี ได้สี่ตัวนะครับ แล้วก็ควบคุม servo ได้ สิบหกตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่มอเตอร์ servo แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นของมอเตอร์ ดี ซี ซึ่งในแขนกลเราเราไม่ได้ใช้มอเตอร์ ดี ซี นะครับ ไอสาเหตุที่ผม ทำเผาไปตอนนั้นก็คือ รู้ ไม่ได้ศึกษามาอย่างดีนะครับ ก็ ไอตรงนี้ครับ วี เอส กับ ground นะครับ ตรง วี เอส เนี่ยมันไม่ใช่ V source ตอนนั้นผมนึกว่ามันเป็น V source ผมจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เข้าไปปรากฏว่าบอร์ดมันควันขึ้น นี่ครับ สรุปแล้วพอผมไปหาข้อมูลดูสรุปว่า วี เอส นี้คือโวลต์ที่จ่ายไฟเข้าให้มอเตอร์ servo ครับ ซึ่ง มันจ่ายไฟให้แค่ ห้า โวลต์นะครับ คือสูงสุดของมันครับ ถ้าเกินนอกจากนั้นบอร์ดมันก็จะเผา ถามว่า มีตัวเปลี่ยนไหม ก็ ไม่มีครับ บอร์ดตัวนี้ถ้าให้ซื้อจากเน็ตก็ตัว สี่ร้อย กว่าบาท แต่ว่าเราสามารถหาบอร์ดอย่างอื่นมาแทนได้ ซึ่งผมไปซื้อมาแล้ว ผมจะใช้เจ้าเซนเซอร์ชิล วี ห้า นะครับ ซึ่ง มี ขาต่อ servo ครบเลยนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด สิบเอ็ด Channel นะครับ ซึ่งในมอเตอร์ servo มอเตอร์ผมเนี่ย ผมใช้แค่เจ็ดตัวนะครับ ตรงนี้นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด นะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ทดลองมาแล้ว ก็ มันสามารถควบคุมมอเตอร์ servo ได้ ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ แค่มัน มันไม่มีตัวควบคุมมอเตอร์ ดี ซี ครับ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับสำหรับความคืบหน้าในสัปดาห์นี้